พี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ที่สุย เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต อ่า งามขนาด น้ำไหลหรือน้ำใสตอนนี้ อยู่ด้านลุ่มเนาะจะมีพี่น้อง เพิ่นกำลังมาตึกสะดุ้งหรือว่ายกย่อเนาะ อันนี้แมันสุยเนาะเป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ อยู่ที่เมืองจำพร อยู่แคมอ่างน้ำก็จะมีร้านอาหารเนาะ มีร้านอาหารมีร้านกินดื่ม อยู่ ที่ด้านหน้าเนาะมี พระพุทธรูปใหญ่เนาะ เพิ่นปั้นพระพุทธรูป งามขนาดพี่น้องเลย ตึกสะดุ้งเนาะ น้ำบ่เลิกปานใด บรรยากาศการหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเลย ปกติเนาะน้ำฤดูฝนน้ำจะไหลกว่านี้พี่น้องอันตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะ บรรยากาศอยู่ที่สุยพี่น้องนี่ พุทธรูปใหญ่ ปางห้ามญาติ เพิ่นเอามาประดิษฐานอยู่แคม อ่างเก็บน้ำสุยเนาะ อยู่บ่อนนี้จะมีร้านอาหาร มีร้านอาหาร ไว้คอยแขกนักท่องเที่ยวที่มา เล่นมาเที่ยวเนาะ เพราะว่าอ่างเก็บน้ำสุยก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งเนาะที่สำคัญของ แขวงสะหวันนะเขตเนาะ โดยเฉพาะคือเมืองจำพรเนาะพี่น้อง เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่เนาะ กว้างสุดสายหูสายตา อันนี้เป็นบ่อนทางนะบ่อนทางน้ำลงเนาะ ก็จะมีพี่น้องชาวเมืองจำพรพากันมาหาปูหาปลาอยู่นี่
ใหญ่ครัว ก็ใหญ่ครัวมาใหม่ มันสิใหญ่ครัวมาพี่
ห้านอาหารอะไรเนาะ ห้านอาหารยังนี่
เฮ้ยห้านเบียร์ห้านนี่ธรรมดา
โอ้ซื้อห้านนะ
เดี๋ยวว่ายังบ่ยังบ่ได้ซื้อดิ
พอนพอนได้ตั้งบ่หาก็เปิดใหม่เนาะ
ยัง
อ๋อมีตู้มีวงดนตรี
เอ้ยโหโห ซื้อห้านยัง
เฮ้ยจะได้ป้าย
ซื้อซื้อห้านยัง
ซื้อห้านยัง
แพง ทำแพงสอง
คำแพงสอง ห้านอาหารคำแพงสอง มีตูบมุงหญ้าคาพร้อมเลย โอ้คักขนาดบรรยากาศมานั่งเล่น มาชมวิวเนาะ โอ้คักดีเย็นอากาศเย็นสบายพี่น้องเลย บรรยากาศธรรมชาติล้วนๆพี่น้องโอ้อันนี้หางนก หางนกหางนกนี่ กว้างดีพี่น้อง สุดสายหูสายตา หานคำแพงสองเฮือนแพเนาะ อยู่ที่สุยอ่างเก็บน้ำสุยเนาะพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่อ่างเก็บน้ำสุยพี่น้องเลย ไปต่อกันเนาะไปต่อ ดงลิงพี่น้อง ฮอดแล้วดงลิงพี่น้อง ดงลิงอยู่ที่บ้าน ดงเมืองเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ อยู่บ่อนนี้จะมีลิงเป็นพันๆตัวพี่น้อง ลิงฮอดพันประมาณ พันสองพันตัวพุ่นล่ะเนาะ หลายลิง นี่บ่ลิงน้อยมีทั้งลิงน้อยลิงใหญ่ อันนี้ลิงใหญ่ ลิงจะอาศัยอยู่ในดงแหละพี่น้อง ในดงเรียกว่าบ้านดงเมือง เป็นลิง มเหสักรักบ้าน ห้าม ผู้คนทำลายมัน ถ้าผู้ใดทำร้ายมัน ผู้นั้นจะมี อันเป็นไปหรือว่ามีแนวบ่ดีเกิดขึ้นกับชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วจึงบ่มีผู้ใด กล้าที่จะทำร้ายลิง เพราะฉะนั้นจึงบ่มีผู้ใดกล้าทำร้ายลิงหรือว่า ตบตีมันเนาะ อันนี้เป็นขนมมะกล้วยที่ชาวบ้านเขาจะเอามาขายเนาะเอาไว้ขายให้นักท่องเที่ยวที่มาเลาะมาลิ่นเพื่อเอาไว้เกลือลิงมีฮอดแบ่พี่น้องบรรยากาศซุ่มเย็นอยู่นี่ร้านขายเครื่องร้านขายขนมขายของกินต้องได้ใส่ตาหน่างไว้พี่น้องเลยต้องได้ใส่ตาหน่างถ้าบ่ใส่ตาหน่างนี่ลิงมันจะเข้าไปเอามะกล้วยหรือว่าขนมเป็นดงใหญ่ใหญ่ขนาดดงบ้านดงเมืองเมืองจำพรลิงมันก็จะออกมาเลาะมาลิ่นตามแคมทางนะพี่น้องนะลิงใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวนี้มีลูกนำเออมันกอดลูกมันอุ้มลูกมันไว้พี่น้องก้นมันแดงนะลิงก้นแดงมีทั้งแบะมีทั้งลิงอยู่ร่วมกันสำหรับเมืองจำพรจะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆบ่อนเป็นต้นว่ามีดงลิงมีสุยมีหอไตรปิฎกวัดตาแลวเก้าหนองปลาฟ้าและบ่อนอื่นๆอีกอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง เรียนหอยน้ำเลย มาพี่ อ้าวทำยังว่า
ที่หมายความว่า
มาพี่
ไป เอาไปที่ของขังรอนะกันเนาะ
เดี๋ยวเลี้ยงก่อน
เออเขาไปขายมา
โอ้แม่ก็มากินน้ำมานี่ แม่ก็กินน้ำโอ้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  วิ่งเข้ามา โย เอาแล้ว นี่หมดแม่มาดิ ก็เกลือลิงมันเกลือแม่ใช่ไหมดิ ให้ลิงไม่ได้ให้แม่ เอาแล้วแม่ใช่ไหม นี่ไหม หมดตามธงพอหมดแล้ว โอ้ต้องได้ใส่ตานางไว้เนาะ
แม่น
ถ้าหมดใส่ตานางไว้จะเซ็ต
หมดเลยแหละ
มันโทดินมันก็กินบ่
ฮะ
มันโทดิน
ว่าคือดินเฮงมัก
โอ้ เป็นตับเป็นยังมันก็กินหมด
บ่บ่คันพวกเป็นพวกปิ้งปลาปิ้งหยังนี่บ่ได้กินดอก
กินมะกล้วยขนมเนาะ
แม่กินกล้วยกินขนมแล้วก็ถั่วดิน
อืม ใส่ในกล่องไว้นะ ถ้าบ่ใส่เซ็ตลิงหมดเลยขนมที่ในนี่ มะกล้วยหอมมันก็กินบ่
กิน
ก็เรากินแต่มะกล้วยน้ำนี่หรอ
บ่กินหมดกล้วย หากหักเรื่องหมักหมักกล้วยนี่กันกว่า
อืม มันแซ่บเด้
โอ้ย
ราคามันจะแพงหน่อยนึง เข้าไปในได้เนาะไปนี่นะไปนี่
ได้ แม่นเขาก็โลด
เข้ามาเบิ่งใน เดี๋ยวบรรยากาศทางในพี่น้อง เป็นดงเป็นป่าเนาะ มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ขนาด ลิงมันก็จะอาศัยอยู่ในป่านี่แหละ บางเทื่อมันก็ออกมาแล่นอยู่แคมทางมาแล่นเลาะแล่นเล่นมีแขกนักท่องเที่ยวมา เอาขนมมาหยังมาให้มันมันก็แล่นออกไปกินเนาะ มันหามัดหา เห่า โอ้ตัวนี้เป็นตาแพงขนาด นอนเป็นตาแพงครับ เทิงต้นไม้หลายตัวขนาด โอ้ ไต่สบายเลยมันเฮ็ด เนาะนี่คือภาพบรรยากาศ อยู่ที่ดงลิงบ้านดงเมืองเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ สอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว มาเบิ่งลิงมาเกลือลิงเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะบ๊ายบาย